ค่ำคืนที่แฟนบอลไทยทั่วประเทศรอคอยกลับกลายเป็นความฮือฮาแบบไม่ทันตั้งตัว เมื่อสื่อกีฬาชั้นนำของสเปนรายงานข่าวใหญ่โตว่าดาวเตะตัวท็อประดับโลกอย่าง จู๊ด เบลลิงแฮม ถูกกล่าวถึงในประเด็นเชื่อมโยงกับทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีก่อนศึกสำคัญที่ทีมช้างศึก ยู ยี่สิบสาม จะดวลแข่งกับทีมชาติอินเดียในแมตช์อุ่นเครื่องวันนี้ ซึ่งทำให้โลกออนไลน์ในไทยแทบลุกเป็นไฟชั่วข้ามคืน แม้ว่าข่าวดังกล่าวจะมีลักษณะเกินจริงไปบ้าง แต่ความน่าสนใจและความตื่นเต้นที่เกิดขึ้นก็ทำให้บรรยากาศโดยรอบเกมวันนี้คึกคักยิ่งกว่าที่เคยเป็นหลายเท่า ยิ่งเมื่อมีกระแสเสริมเข้ามาว่า แตงโม นักเตะดาวรุ่งฟอร์มแรงจะได้ลงสนาม และตำนานกองหน้าอย่าง ปิยพงษ์ผิวอ่อน ถูกพูดถึงในเชิงการวิเคราะห์เกม ทำให้พื้นที่ข่าวของวงฟุตบอลไทยยิ่งกลายเป็นความสนุกที่ยากจะละสายตา แฟนบอลจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามว่าแท้จริงแล้วทำไมสื่อสเปนถึงให้ความสนใจกับทีมชาติไทยในระดับนี้ บางคนมองว่าเป็นเพราะการที่ฟุตบอลไทยได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในระดับเอเชียอีกทั้งมีนักเตะหลายคนเริ่มสร้างผลงานจนถูกจับตามอง การที่ชื่อของจู๊ดเบลลิงแฮมถูกพาดหัวคู่กับทีมชาติไทยจึงยิ่งทำให้ความสนใจพุ่งกระฉูดโดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นที่ติดตามฟุตบอลต่างประเทศอยู่แล้ว เมื่อเห็นข่าวลักษณะนี้ยิ่งรู้สึกตื่นเต้นและอยากติดตามว่ามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกันแน่ กระแสที่เกิดขึ้นยังสะท้อนให้เห็นถึงพลังของโลกออนไลน์ในยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นข่าวจริงข่าวล้อเลียนหรือข่าวที่ตั้งใจให้เกิดความคึกคัก ล้วนสามารถทำให้ผู้คนหันมาสนใจเกมฟุตบอลได้ในทันทีสำหรับเกมวันนี้ที่ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ต้องพบกับอินเดียจึงถือเป็นช่วงเวลาที่โฟกัสของแฟนบอลเทไปที่ผลงานของทีมอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง โดยเฉพาะการจับตามองว่าใครจะเป็นผู้เล่นตัวจริง และรูปแบบการเล่นจะถูกปรับเปลี่ยนอย่างไร อีกหนึ่งประเด็นที่แฟนบอลพูดถึงกันอย่างหนาแน่นคือการที่ แตงโม นักเตะดาวรุ่งที่ถูกมองว่ามีสไตล์การเล่นหวือหวาเด่นที่ความเร็วและการจบสกอร์ได้รับการคาดหมายว่าจะถูกส่งลงสนามในเกมนี้ การกลับมาของเขาในชุด ยู ยี่สิบสาม ทำให้แฟนบอลจำนวนไม่น้อยอยากเห็นว่าความพร้อมและความมั่นใจของเจ้าตัวอยู่ในระดับใด แม้จะยังไม่ได้รับการยืนยันแน่ชัดจากโค้ช แต่บรรยากาศคึกคักที่เกิดขึ้นทำให้หลายคนรู้สึกเหมือนรอชมการเปิดตัวครั้งสำคัญ นอกจากนี้ชื่อของปิยพงษ์ผิวอ่อน ตำนานกองหน้าผู้เป็นหนึ่งในไอคอนของฟุตบอลไทยถูกหยิบมาเชื่อมโยงกับแมตช์นี้ด้วยในหลายกระแสออนไลน์ เนื่องจากบุคลิกการวิเคราะห์เกมของเขาที่มักจะโดนใจแฟนบอล รวมถึงวิธีอธิบายแท็กติกอย่างชัดเจนและตรงประเด็น ผู้ชมบางส่วนจึงคาดหวังว่าเขาจะอธิบายเกมนี้ได้อย่างสนุกเหมือนเช่นเคย ทำให้ภาพรวมของเกมวันนี้เป็นเหมือนงานรวมความบันเทิงของแฟนบอล ตั้งแต่ข่าวกระแสการวิเคราะห์ไปจนถึงการติดตามผลการแข่งขัน บรรยากาศก่อนเกมเต็มไปด้วยความคึกคัก แม้จะเป็นการแข่งขันในระดับ ยู ยี่สิบสาม แต่ความสำคัญไม่ต่างจากแมตช์ทีมชาติชุดใหญ่ เพราะทีมไทยต้องการรักษาผลงานและความมั่นใจ ก่อนจะมีโปรแกรมสำคัญในทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียต่อไป การพบกับอินเดียซึ่งเป็นทีมที่มักสร้างความเหนียวแน่นในเกมรับและความแข็งแกร่งทางกายภาพ จึงเป็นบททดสอบที่ดีสำหรับโค้ชและนักเตะทุกคน หลายคนมองว่าการที่มีข่าวใหญ่จากสเปนมาพาดหัวเกี่ยวกับทีมชาติไทย แม้จะไม่ใช่เรื่องจริงตามตัวอักษรทั้งหมด แต่ผลลัพธ์ด้านบวกคือการทำให้ฟุตบอลไทยถูกพูดถึงในวงกว้างกว่าเดิม แฟนบอลบางคนถึงกับโพสต์ข้อความว่าการมีชื่อของนักเตะระดับโลกมาเกี่ยวข้อง แม้เพียงผ่านแง่มุมข่าวก็ทำให้รู้สึกเหมือนฟุตบอลไทยกำลังก้าวไปอีกขั้นในเวทีนานาชาติ แม้ว่าจะเป็นเรื่องที่สร้างสีสันมากกว่าจะเกิดขึ้นจริง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าก่อให้เกิดพลังร่วมของแฟนบอลได้อย่างน่าประทับใจ เมื่อใกล้ถึงเวลาแข่งขันบรรยากาศรอบสนามยิ่งคึกคักร้านค้าสีสันสดใสที่จำหน่ายเสื้อเชียร์และของที่ระลึกต่างทยอยเปิดขายกันตั้งแต่ช่วงเช้า เด็กๆหลายคนใส่เสื้อทีมชาติไทยเดินไปมาพร้อมธงชาติในมือ มีแฟนบอลบางกลุ่มถึงขั้นนำป้ายข้อความเกี่ยวกับกระแสข่าวในสเปนมาประดับอย่างสนุกสนาน เช่นป้ายที่เขียนคำว่า Welcome Jude ในเชิงล้อเลียนทำให้บรรยากาศโดยรวมอบอวลไปด้วยความสนุก รอยยิ้มและจุดประกายให้เกมนี้เป็นมากกว่าแค่การแข่งฟุตบอลธรรมดา ในด้านของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม เองนักเตะทุกคนทราบดีว่าจุดสนใจของเกมนี้อยู่ที่พวกเขามากกว่าปกติ โค้ชพยายามกำชับให้นักเตะโฟกัสที่หน้าที่ของตนเองเป็นหลัก ไม่ให้ความคึกคักภายนอกสนามมารบกวนสมาธิ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือผลงานในสนามและการพัฒนาของทีมในระยะยาว ชุดผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามประกอบไปด้วยนักเตะที่กำลังทำผลงานดีในลีก รวมถึงการนำระบบการเล่นใหม่ๆเข้ามาทดลองในเกมนี้เพื่อดูความลงตัวก่อนทัวร์นาเมนต์สำคัญ แฟนบอลหลายคนคาดหวังว่าไทยจะใช้เกมรุกที่ดุดันและไหลลื่นเป็นอาวุธหลัก ซึ่งเป็นสไตล์ที่ทีม ยู ยี่สิบสาม ทำได้ดีในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะการประสานงานระหว่างผู้เล่นแนวรุกที่มีทั้งความเร็วและเทคนิค แม้ว่าทีมอินเดียจะมีจุดเด่นเรื่องร่างกายและเกมรับที่อาจสร้างปัญหาให้ทีมไทยได้ แต่แฟนบอลก็มองว่าหากไทยสามารถครองบอลได้อย่างมีประสิทธิภาพและหาจังหวะเข้าทำที่ชัดเจน ก็มีโอกาสเก็บชัยชนะได้ไม่น้อย เมื่อพูดถึงชื่อของ แตงโม ก็ทำให้บรรยากาศยิ่งดูเร่าร้อน นักเตะรายนี้ถูกพูดถึงมาสักพักจากผลงานในลีกและการเล่นที่มีความมั่นใจสูง หากได้รับโอกาสลงสนามจริงในวันนี้ แฟนบอลอยากเห็นว่าเขาจะสามารถโชว์ลีลาการลากเลื้อย การยิงไกลหรือการจ่ายบอลแบบสร้างสรรค์ได้มากน้อยเพียงใด ความคาดหวังที่เกิดขึ้นเพิ่มแรงกดดัน แต่ในอีกมุมหนึ่งก็ทำให้เขามีแรงผลักดันในการพิสูจน์ตัวเองเช่นกัน ด้านปิยพงษ์ผิวอ่อนแม้จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม โดยตรงในแมตช์นี้แต่ชื่อของเขายังคงเป็นที่จับตาในฐานะผู้ให้ความเห็นเชิงลึกที่แฟนบอลไทยชื่นชอบ หลายคนตั้งตารอคอมเมนต์ของเขาหลังจบเกม โดยเชื่อว่าจะมีมุมมองที่ช่วยให้ผู้ชมเข้าใจแท็กติกและการเล่นได้ดีขึ้นอีกด้วย ความเป็นกันเองและความชัดเจนของเขายังคงสร้างความเชื่อมั่นให้แฟนบอลเสมอ ในช่วงกลางวันก่อนเกมแข่งขันความเคลื่อนไหวบนโลกออนไลน์ยิ่งทวีความแรงขึ้น ผู้คนแชร์คลิปวิเคราะห์ข่าวและตั้งกระทู้ถกเถียงอย่างสนุกสนาน มีทั้งคนที่มองว่าเป็นเพียงข่าวขำๆและคนที่เชื่อว่าการที่ชื่อของทีมชาติไทยถูกกล่าวถึงในสื่อระดับโลกไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด ก็ถือเป็นสัญญาณด้านบวกที่ช่วยให้ฟุตบอลไทยมีพื้นที่บนเวทีโลกมากขึ้น ขณะเดียวกันโค้ชและนักเตะก็ได้รับกำลังใจมหาศาลจากกระแสดังกล่าวทำให้การเตรียมพร้อมก่อนเกมเต็มไปด้วยพลังบวก ในเวลาสุดท้ายก่อนลงสนามเสียงเชียร์เริ่มก้องขึ้นจากอัฒจันทร์ ผู้คนทยอยเข้าสู่สนามจนเกือบเต็ม ความคึกคักที่เกิดขึ้นสะท้อนถึงความรักของแฟนบอลต่อทีมชาติไทยอย่างแท้จริง และเมื่อผู้เล่นเดินลงสู่สนามเพื่ออบอุ่นร่างกาย แฟนบอลก็ส่งเสียงต้อนรับดังสนั่นจนสร้างบรรยากาศที่น่าประทับใจ ยิ่งเมื่อนักเตะบางคนยิ้มและโบกมือกลับทำให้ผู้ชมรู้สึกถึงความใกล้ชิดระหว่างทีมและแฟนบอล สื่อหลายสำนักเริ่มถ่ายทอดบรรยากาศสดอย่างต่อเนื่อง ภาพของแฟนบอลที่โบกธงชาติสวมเสื้อทีมชาติและยืนร้องเพลงเชียร์ดังลั่นสะท้อนถึงความเป็นหนึ่งเดียวของคนไทยในโลกฟุตบอล ไม่ว่ากระแสจากต่างประเทศจะเป็นเพียงข่าวขำหรือข่าวสร้างสีสัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงในสนามคือความร่วมมือและแรงเชียร์ที่ทำให้นักเตะรู้สึกมีพลังเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล เมื่อใกล้ถึงเวลาเขี่ยบอลทุกสายตาเริ่มจับจ้องไปยังรายชื่อผู้เล่นอย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่หลายคนรอคอยอย่างใจจดใจจ่อ ชื่อของแตงโมถูกประกาศเป็นหนึ่งในผู้เล่นตัวจริง ทำให้เสียงเฮดังสนั่นไปทั่วสนาม แฟนบอลจำนวนไม่น้อยยืนปรบมือให้กำลังใจเขา ในขณะที่เจ้าตัวเดินสู่วงกลมหัวใจกลางสนามพร้อมเพื่อนร่วมทีมด้วยท่าทางมุ่งมั่น กระแสที่ว่ามีการกล่าวถึงจู๊ดเบลลิงแฮมยิ่งกลายเป็นส่วนหนึ่งของสีสันในวันนี้ ผู้บรรยายบางคนยังพูดถึงเรื่องนี้ด้วยน้ำเสียงติดตลกเพื่อให้ผู้ชมได้ร่วมสนุก ทำให้การแข่งขันนี้มีบรรยากาศผ่อนคลายและเป็นกันเองมากขึ้น แม้ความจริงแล้วทีมชาติไทยจะต้องจริงจังในสนาม แต่การสร้างความสนุกก่อนเกมก็ช่วยให้แรงกดดันลดลงอย่างเห็นได้ชัด สำหรับเกมที่จะเริ่มขึ้นในไม่กี่นาทีต่อมา เป็นมากว่าการแข่งขันฟุตบอลธรรมดา เพราะมันสะท้อนถึงการเดินหน้าของฟุตบอลไทยในหลายแง่มุม ทั้งการที่แฟนบอลหันมาสนใจมากขึ้น การที่นักเตะรุ่นใหม่เริ่มได้รับพื้นที่ และการที่ข่าวหรือกระแสออนไลน์สามารถผลักดันความนิยมของกีฬาฟุตบอลให้ขยายกว้างออกไปอย่างรวดเร็ว บรรยากาศทั้งหมดนี้ผสมผสานกันจนเกิดเป็นความทรงจำที่ดีในวันแข่ง ความคาดหวังที่แฟนบอลมีต่อทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ในเกมนี้ไม่ได้อยู่เพียงแค่ผลการแข่งขันเท่านั้น แต่รวมถึงวิธีการเล่นความตั้งใจของนักเตะและสัญญาณความพัฒนาในอนาคตแฟนบอลจำนวนมากเห็นว่าไทยกำลังก้าวสู่ยุคใหม่ที่ผู้เล่นรุ่นเยาว์มีบทบาทมากขึ้น ความสามารถของแต่ละคนเริ่มฉายแวว และโค้ชเองก็พร้อมทดลองแผนใหม่ๆเพื่อหาวิธีที่ดีที่สุดสำหรับทีม ไม่ว่าเกมในคืนนี้จะจบลงอย่างไร สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือฟุตบอลไทยได้สร้างความสุขให้ผู้คนอีกครั้ง ผ่านเรื่องราวมากมายที่เชื่อมโยงกันระหว่างความจริง ความสนุกสีสันและพลังของแฟนบอลการที่ข่าวจากสเปนกลายเป็นกระแสใหญ่โตในไทยตลอดวัน ยิ่งเป็นเครื่องยืนยันว่าฟุตบอลไม่ใช่เพียงแค่กีฬา แต่เป็นพื้นที่แห่งความฝันความหวังและรอยยิ้มของผู้คน และเมื่อเสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้น ทุกอย่างที่อยู่ภายนอกสนามกลายเป็นเพียงพื้นหลัง เหลือไว้เพียงหัวใจของนักเตะไทย ยู ยี่สิบสาม ที่พร้อมพิสูจน์ตัวเองในสนามและเสียงเชียร์ของแฟนบอลไทยที่พร้อมสนับสนุนพวกเขาในทุกจังหวะ ทุกลมหายใจและทุกความหวังในชัยชนะของฟุตบอลชาติไทยในวันนี้